สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องนักแข่งดาวรุ่ง MotoGP ที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลย Ai-Ogura จากญี่ปุ่นครับ
ใช่เลยค่ะ Ai-Ogura นี่เป็นเคสที่แบบว่า น่าสนใจมาก
ครับ เราจะมาดูกันว่าเส้นทางเขาเป็นมายังไง จากเอ่อประวัติบทสัมภาษณ์ฟอร์มต่างๆ ที่เราพอมีข้อมูล แล้วก็ล่าสุดกับสนามซักเซนริงที่เยอรมนี
ๆ ค่ะ คือการก้าวจากแชมป์โลก โมโต ทู สู่ MotoGP เนี่ยมันมีความท้าทายเยอะนะคะ แต่เขากลับทำได้ดีแบบเอ่อน่าประทับใจตั้งแต่แรก ๆ เลย
ย้อนไปนิดหนึ่งจุดเริ่มต้นนี่คือข้อมูลบอกว่าเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ สาม ขวบเลยนะ
โหเด็กมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆ ผ่าน Asia Talent Cup ก็ได้รองแชมป์ปี สองพันสิบหก
อืมอืม
Red Bull Rookies Cup ซี อี วี Moto ทรี จนมาถึง Moto ทรี World Championship ปี สองพันยี่สิบ นี่ฟอร์มเด่นมาก อันดับ สาม โพเดียม เจ็ด ครั้ง
ใช่ค่ะ เป็น step ที่ชัดเจนมากคือเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อย ๆ อย่างเป็นระบบเลย แล้วก็ก้าวสำคัญคือขึ้น โมโต ทู
กับ Honda Team Asia
ใช่ค่ะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ เอ็ม ที Helmets เอ็ม เอส ไอ ที่เปลี่ยนไปใช้รถ Boscoscuro เนี่ยแหละค่ะ
อ่ะ อันนี้หลายคนก็เซอร์ไพรส์นะ
ใช่ค่ะ แต่เขากลับคว้าแชมป์โลกมาได้ เป็นคนญี่ปุ่นคนแรกในรอบเอ่อสิบห้า ปีเลยนะคะ ที่ทำได้ในคลาสกลาง
สุดยอดจริง
มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาปรับตัวเก่ง แล้วก็ดึงศักยภาพรถออกมาได้ดีจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ แล้วพอเป็นแชมป์ปุ๊บก็ได้ขึ้น MotoGP เลยกับ Trackhouse Racing ขี่ Aprilia อาร์ เอส จี พี
ค่ะ
แล้วก็สร้างเสียงฮือฮาทันทีเลยสนามที่ไทยนี่แหละ
โอ้โห ใช่เลยค่ะ ผลงานที่บุรีรัมย์นี่
จบที่ สี่ ใน Sprint Race แล้วก็ที่ ห้า ใน Main Race
เป็นผลงาน rookie ที่ดีที่สุดตั้งแต่ใครนะเอ่อมาร์คมาเกสปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทีมก็ชมตัวเองก็ยังแบบงงๆ ประหลาดใจ
คือสไตล์การขับขี่อะเขาอาจจะแบบเข้ากับรถ MotoGP ได้เร็วกว่าที่คิดนะคะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการเบรก การเข้าโค้ง
อืม
บวกกับบุคลิกเขาที่ดูเงียบๆ สุขุมหน่อย เรียนรู้แบบเอ่อ step by step ค่อยเป็นค่อยไป
การเรียนรู้แบบนี้มันช่วยให้มีสมาธิหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะคะทำให้โฟกัสกับการพัฒนาตัวเองกับรถได้เต็มที่ แต่ก็มีประเด็นเรื่องกำแพงภาษาอยู่บ้างนะคะ ในการสื่อสารกับทีม
อ่า ใช่ เรื่องภาษานี้สำคัญเลยนะ กับการเป็น rookie ที่ต้องให้feedback เพื่อพัฒนารถ
ใช่ค่ะ feedback ที่ละเอียดแม่นยำนี่คือหัวใจเลย แต่ดูเหมือนทีมกับโอกุระก็พยายามกันเต็มที่นะคะ ผลงานช่วงต้นก็พิสูจน์ว่าเออ work กันได้ดีอยู่
ครับ แต่เส้นทาง rookie ก็ไม่ง่ายนะ ล่าสุดที่อาร์เซนนี่เออดูจะหนักหน่อย
ใช่ค่ะ อุบัติเหตุถึง สาม ครั้งในสุดสัปดาห์เดียว
โห
แต่โชคดีมาก ๆ ที่ไม่เจ็บหนักค่ะ
ครับ แต่ความมั่นใจอาจจะหายไปบ้าง แล้วสนามต่อไปก็คือ Sachsenring ที่เยอรมนี เขาบอกอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่นี่
Sachsenring นี่บททดสอบสำคัญเลยค่ะ สนามนี้มันจะแบบเป็น loop สั้น ๆ โค้งซ้ายเยอะมาก เยอะจริง
เหมือนวนซ้ายตลอดเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ท้าทายความนิ่ง การ control คันเร่ง ความฟิตฝั่งซ้าย แล้วก็เป็นสนามใหม่สำหรับเขาในคลาส MotoGP ด้วย
ความท้าทายเพียบเลย ทั้งฟื้นความมั่นใจหลังแอสเซนทั้งเรียนรู้สนามกับรถอ p ริเลีย
ค่ะ แล้วต้องทำเวลารอบ qualify ให้ดีด้วย ตำแหน่งสตาร์ทสำคัญมากในสนามแบบนี้
เป้าหมายที่พอจะเป็นไปได้คือประมาณไหนครับ
Top สิบ คิดว่า top สิบ ก็ถือว่าดีมากแล้วนะคะ ต้องอาศัยความลงตัวหลายอย่างเลย แต่เป้าหมายหลักอาจจะเป็นการกลับมาเก็บคะแนนให้ได้ก่อน
ด้วยสไตล์การเรียนรู้แบบ step by step ของเขา มันจะทันกับสนามที่ดูต้องปรับตัวเร็วแบบนี้ไหมครับ
อันนี้น่าคิดค่ะ คือแนวทางค่อยเป็นค่อยไปอาจจะช่วยให้เขาไม่ผลีผลาม ไม่พลาดซ้ำในสนามที่มันพลาดง่ายแบบนี้นะคะ
อืม ก็คือเน้นความแน่นอนไว้ก่อน
ใช่ค่ะ สร้างความคุ้นเคย กลับมามั่นคงแล้วค่อยๆ ขยับไป
สรุปก็คือ Ai-Ogura นี่เป็นนักแข่งพรสวรรค์สูง พัฒนาการก้าวกระโดดจากแชมป์โมโตทูสู่ rookie MotoGP ที่ฉายแววดีมาก
ค่ะ แต่ก็ยังมีความท้าทายรออยู่เพียบโดยเฉพาะที่ Sachsenring เนี่ยแหละ
บททดสอบสำคัญเลย
สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ด้วยความสามารถ ความมุ่งมั่น วิธีการเรียนรู้ที่เป็นระบบของเขาเนี่ย โอกุระจะไปได้ไกลแค่ไหนใน MotoGP
จะเป็นกำลังสำคัญเป็นความภูมิใจของเอเชียได้ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้น่าติดตามกันยาวๆเลยค่ะ
ครับผม และสำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว ในวงการมอเตอร์สปอร์ตแบบเจาะลึกไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามได้เลยที่ช่อง Motosport AI ของเราทั้งบน TikTok แล้วก็ YouTube ครับผม